ใส่นาใส่นามึงได้ไหมล่ะ
ทำมาไม่ใส่
ใส่นามึงได้ไหมล่ะ
มาดิ
จอบ <laughs> จอบเฮี้ยนเฮี้ยน เฮ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วตัวหนึ่งครับเมื่อกี้นี่
ถ้ามามึงปรุงหลายไหม
หลายยุ
รู้ไงมึง
เคยดัก
นับดูนะ
แนะนำดู
นี่ตัว
มีสองตัวจอก มันก็มีทุกซ่าแหละใช่ไหมหน่อย
ใช่แล้วครับ ไหนดูดิเฮ้ยโคตรเยอะพี่เจน
อืม
ดูครับเต็มเลยนี่
เอ
ป๋าละ
อแม่งเหลือก้อยแหละ บอกเลย ไม่ได้ก้อยเช้าพ่อมอ่ะ
เอาเดี๋ยว
อ๋อ จับขาไปไหมวะ เป็นไง
ใช่
ไป
เอามือปิดกล้องเลย